สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมานับเลขนะคะ แบบจินตคณิตนะคะ วันนี้จะนับเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้านะคะ เราถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปนับกันเลยนะคะ โดยที่มือข้างซ้ายนะคะ นักเรียนยกมือซ้ายขึ้นมานะคะ มือซ้ายของเราจะเป็นหลักสิบนะคะ แล้วก็มือข้างขวา ข้างขวาของเราจะเป็นหลักหน่วยนะคะ อ่า เรามาทดลองกันเลยนะคะ อ่า ก่อนอื่นนะคะ เซตศูนย์ก่อน กำหมัดนะคะ อ่า มาเริ่มนับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เราจะเริ่มจากหลักหน่วยก่อนโดยมือข้างขวานะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า นะคะ หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนะคะ สิบก็จะเป็นนิ้วชี้นะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า แล้วก็สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า แล้วก็ห้าสิบนะคะ ห้าสิบแล้วนะคะ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า สังเกต ห้าสิบห้า นะคะ หลักสิบเลขห้า หลักหน่วยเลขห้านะคะ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แล้วก็แปดสิบนะคะ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า แล้วก็ เก้าสิบ นะคะ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็ศูนย์ โอเคนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองลองไปฝึกทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ